เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนายวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นข่าวที่ผมว่าน่าจะเป็นยอดฮิตมาก เป็นคำถามที่ผมโดนคำถามมาเยอะมากเกี่ยวกับ dungeon Assassin มืดนะครับผมหลายคนก็พอได้มันมาแล้วก็ผมอวยไปเยอะเอาพูดง่ายๆ <laughs> ก็คืออวยไปเยอะประมาณว่าเอ้ยมันเก่งเว้ยมันแบบมันโอเคนะครับผมหลายคนก็เลยมาบอกว่าถามผมเยอะมากว่าพี่มันควรปั้นพาฟาร์มไหมมันใช้ rune ยังไงมันเก่งยังไงนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมเองก็บอกก่อนนะครับว่าก่อนที่ผมจะได้เล่นตัวนี้ก็คงใช้เวลาอีกนานมากเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น monster สาย arena แล้วก็ guild war นะครับผมถามว่า dungeon เก่งไหมจริงๆก็เก่งแต่ว่ามันไม่ค่อยได้เยอะนะครับผมส่วนตัวผมคิดจังสั้นนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับผมมันก็เก่งจริง ๆ แหละ แต่ว่าก่อนจะได้ใช้งานมันก็อยู่หลังๆเกมเลยนะครับผมซึ่งการที่เราจะปั้นขึ้น 6 ดาวในช่วงแรกๆเนี่ยถามว่ามันคุ้มไหมจริง ๆ ก็แนะนำแล้วกันว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะแต่ว่าถ้าใครจะลองปั้นดูก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่ามันเหมาะกับการพาฟาร์มไหมนะครับผมเนื่องจากว่าผมไม่ได้เอา awake แล้วก็ไม่ได้ปลูกอะไรมาเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมขี้งกงกในเรื่องของ essence ทุกอย่างอ่ะผมงกหมดถ้า monster ตัวไหนไม่ได้เล่นจริง ๆ ผมไม่ปั้นจริงๆอ่ะผมไม่คิดจะเอามันขึ้น6ดาวด้วยซ้ำนะฮะและไม่คิดที่จะใส่ rune ให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าในกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษแล้วกันนะครับผมก็ rune ที่แนะนำเลยแล้วกันเน้นไปทาง damage หนักๆเลยแล้วกันนะครับผม damage หนักๆต้องมาถอด rune นี้แล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้แนะนำนะครับว่าไม่ควรทำตามอย่างยิ่งนะผมเพราะว่า rune เนี่ยไอ้ rune นรกเนี่ยก่อนมันจะถอดเนี่ยมันปาไปวันที่ 5 หรือช่วงประมาณต้นเดือนนะครับผมต้นเดือนของเดือนนั้นๆนะครับผมเสาร์แรกของเดือนอ่ะจะถอด rune ฟรีนะครับผมก็ใช้เวลาแม่งโคตรนานนะก่อนจะได้มาถอดนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครไม่มี rune ก็อย่าไปถอด monster มั่วให้มาใส่แล้วกัน มันจะเปลืองเงินนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็น rune ที่ผมคัดกรองมาแล้วนะครับ ว่ามันต้องได้ใส่จังสี่นะครับผม หลักๆเลยเน้น damage ไปที่ของทาง crit damage แล้วก็ ATK เยอะๆนะครับผมมันจะช่วยได้เยอะมากนะครับผมส่วนเลือดแล้วก็เขาเรียกว่าไงเลือดแล้วก็พวก def เนี่ยมีติดบ้างก็จะดีมากเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นแบบหนักๆแล้วกัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไงผมก็ถอด rune ทิ้งอยู่แล้วนะฮะยังไงผมก็ต้องถอด rune มันอยู่แล้วนะฮะเนื่องจากว่ามันไม่ได้ใช้งานในช่วงนี้นะครับผมอันนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้คือใส่ rune มั่วๆให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือ rune มั่วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองฟาดดูแล้วกันว่ามันสิโหดปานไหนนะครับผมเอาเป็นด่านง่ายๆก่อนได้ไหมด่านง่ายๆก่อนเถอะเดี๋ยวมันจะตายห่าเอานะครับผม Assassin ถ้าเราเอา awake มันมาแล้วมันจะได้crit rate มาอีก 15%นะครับผมพูดง่ายๆว่า cri แบบไม่ต้องใส่หนักใส่เต็มให้มันก็ได้ เน้นไปทาง crit damage ดีกว่านะจ๊ะฟึบป้ามหายครับผมป้ามหายครับผมดอกละ7,000นะครับผมซึบหายเป็นขี้เลยนะครับผมได้ turn ทันทีนะฮะแล้วก็ฟาดอีกป้าม เป็น monster ที่สามารถฟาร์มเร็วได้ในระดับหนึ่งถ้า rune ถึง ถ้า rune ไม่ถึงก็กากครับผมเน้นย้ำอีก โอ้โหคุกเข่าปักมีดกันเลยทีเดียวเชียว ตาบก็ให้ ฟาดแฟบถือว่าแรงนะครับผมขนาด rune มั่วนะเนี่ย เราก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันโหดไหมนะครับผมส่วนตัวผมว่ามันก็ใช้งานได้นะครับผมแต่ว่าดู rune ก่อนนะดู status rune ของผมก่อนนะ crit damage เกือบ200นะครับผม crit rate ก็ถ้า awake มาก็จะอยู่ที่ประมาณ70กว่าๆนะครับผม70ประมาณ77นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ขึ้น6ดาวนะครับผม damage จะแรงกว่านี้ค่อนข้างมหาศาลแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็อย่างที่พูดไปนะครับไม่ได้ใช้งานนะจ๊ะ rune ตัวนี้หาง่ายมาก rune อะไรก็ได้แล้วผม rune มั่วใส่ rune มั่วไปเลยขอ status ถึงพอ crit rate เนี่ยขอให้มันสัก70 up นะรวมบวกกับเรา awake มาแล้วนะ crit damage เนี่ยสักประมาณ150นี่พอใจแล้วนะครับผมส่วน ATK ถ้าทำ800 up ได้จะดีมากนะผมส่วน speed เนี่ย speed ถามว่าต้องเยอะไหมจริงๆ damage monster สาย damage เกือบทุกตัวเน้นนะครับว่าเกือบทุกตัวควรมี speed บวกหลังอยู่ที่ประมาณสัก40เนี่ยจะ work มากมันจะพูดง่ายๆว่ามันจะออก turn ได้ค่อนข้างดีนะผมมันโอกาสโดนแทรก turn มันยากนะผมถ้าใน dungeon นะแต่ถ้าในกิววง guild war เนี่ยอารีนง arena เนี่ยบอกก่อนนะฮะว่าไม่มีอะไรที่การันตีได้เลยว่าคุณจะไม่โดนแทรกนะฮะคือแทรกทีบอกเลยว่าไอ้เหี้ยมึงจะแทรกกูเยอะไปไหนนะถามจริงนะผมประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปลงด่าน Hell ดูนะครับว่ามันจะเป็นจังไงนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้มันเก่งก็จริงครับผมแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แรกๆที่เล่นเกมนี้มาได้ประมาณสัก 1-5 เดือนเนี่ยไม่แนะนำครับผมแต่ถ้าหลังจาก 5 เดือนหรือพูดง่ายๆถ้าฟาร์ม golem B10 ไหวแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้น่าปั้นขึ้นเยอะเนื่องจากว่า rune golem มันหาง่ายอะ rune golem มันเป็น rune ที่มันใส่ ควบกับ combo ได้เอาพูดง่ายๆ rune จาก golem ก็จะมี rune ดาบแล้วกัน rune ดาบแล้วก็ rune ATK นะผมใส่2นี้เซตนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ามันได้แล้วนะครับผมถือว่าค่อนข้าง work มากๆด้วยนะจ๊ะฟึบ แฟบฟาดตับก็ให้โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าเล่นสายการูด้าโยนเธอเนี่ยบอกเลยว่าก็มีเจ็บเหมือนกันนะ ตึ๊บ แล้วก็มันเป็นธาตุข้อดีของมันอีกอันหนึ่งนะมันคือเป็นธาตุมืดด้วยนะผมเนื่องจากว่าธาตุมืดมันจะตีชนะธาตุอยู่แล้วนะผมไม่ใช่ชนะธาตุหรอกเขาเรียกว่าเสมอธาตุนะครับผมไอ้ธาตุมืดนรกเนี่ยมันจะตีเสมอธาตุอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจะคือแบบพูดง่ายๆว่า monster จะธาตุไหนก็ช่างเถอะมันตบเรียบหมดแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปทดสอบใน arena ดูนะผมตอนแรกว่าอยากจะทดสอบ guild war ด้วยนะแต่ว่าไม่ได้นะผม guild war ผมกระทืบไปแล้วนะผมโดนเขากระทืบตบยับเลยนะผมไอ้เบื่ออะไรนะไม่พอ what เดี๋ยวขอแป๊บนึงเก็บปีกแป๊บนึงนะฮะเพิ่งลงเสร็จนะครับผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเล่นสักเท่าไหร่นะงานเยอะมากกลับมาถึงก็เหนื่อยไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะครับผม EP ของ One More Time 1 ปีครบรอบ1 ปีของผมอาจจะได้ลงช้าหน่อยมั้งนะ อ่ะเดี๋ยวกระซวกก็ให้ แต่ขอเป็นการูด้าโยน turn แล้วกันเอาเป็นการูด้าโยน turn นี่การูด้า speed ผมน่าจะติดในตัดอยู่นะระดับหนึ่งนะผมพอได้อยู่นะครับ การูด้าโยน turn แล้วก็ช่วยการูด้าโยน turn แล้วก็ให้ไอ้ตัวนี้แหละมาแทรก damage ใส่นะผมว่าน่าจะมันดูนะครับผม อยู่ปุ๊บโยน turn สาบ เพิ่มคีเบิบปั๊บดาบให้ตัวเองฟาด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 13,000ฮะเย็ดเคไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย13,000ก็ถือว่าเจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะทำไปเล่นไปนะครับผม แพนด้าเดี๋ยวต้องเอาทีม safe ไปก่อน เอาเป็นทีมที่ safe safe หน่อยแล้วกัน ไม่เอาแล้วกันคือทีม safe safe ตีทะลุ def ก็จะมีแค่โจ๊กแล้วกัน เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน โจ๊กผมน่าจะ speed เร็วมากแต่เอาเป็นว่าอย่าพึ่งไปอะไรกับโจ๊กเลยแล้วกันนะครับผม speed โจ๊กผมน่าจะประมาณ55มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม55มั้ง โอเค อะไรของมูเจ้าเนี่ยมูเจ้ามายืนที่อย่างมันหนาสลอยยังไงนี่ มา โยน turn ให้สาวฝาแฝดนรก EX อีกตาบ เพิ่มดาบฟึบ ฟาดฟาดฟาดเข้าเท่าไหร่ฟาด 2,000 เยสคีมันเล่นสาย def เนาะ stun ไปก่อนได้ไหม stun ไปก่อนได้ไหมเอ้ยชิบหายแล้วครับผมโยน turn มาฟาดสาดไปฮะสาดไปเลยตึบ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 เฮ้ย 6,000โดนตบตายห่าเลยค่ะ ตาบ โดนตบอีกแล้ว stun ก็โอเคนะครับผมเมื่อกี้นะผมตอนผมอัดอยู่นะครับผมก็พอดีนะผมทาง Summoner War เขาได้มีการอัปเกรด patch มาอัตโนมัติยืน stun เลยครับแบบเฮ้ยอยู่เฉยเกมเด้งออกนะครับผมในเกมของ Panda เราก็รู้สึกแล้วนะครับว่าผมโดนฟาดยับตายห่ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแพนด้าลมเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยเฮ้ยมันเกลียดมันเกลียดไปไหนวะทั้งแบบลบ buff ทั้งโต้กลับโอ้ไอสองมึงจะโหดไปไหน ยิ่งใครใส่ rune แบบถึงๆหน่อยนะ damage จัดๆหน่อยนะ ฟาดทีหายตายห่าหมดตัวนี้แม่งโคตรเกรียนเลยส่วนตัวก็อยากได้เหมือนกันนะโอเคนะครับผมเราก็มาสรุปกันเลยกันว่า assassin มืดเนี่ยจริงๆมันโหดมันน่าปั้นหรือเปล่านะครับผมต้องขอพูดอย่างนี้นะครับผมต้องขอแบ่งเป็น2ประเด็นก็คือผู้เล่นระดับกลางๆไปสูงๆหน่อยแล้วก็ระดับต่ำๆไม่ใช่คำว่าต่ำๆระดับเริ่มเล่นใหม่แล้วกัน beginner แล้วกัน beginner ไปถึงแบบผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยไปถึงช่วงกลางๆเกมหน่อยแล้วกันนะครับผม ตัวนี้นะครับแนะนำว่าควรปั้นช่วงหลังๆเกมนิดนึงนะผมคือพูดง่ายๆคุณลงมังกรปี9ได้เลยครับผมแล้วก็ในลงในเรื่องของโกเลมได้นะครับผมก็ลองมาปั้นดูได้นะส่วนตัวผมว่ามันก็เก่งอะตรงๆขนาดผมใส่ rune มั่วมันก็ยังโอเคเลยนะผมมันถือว่าใช้งานได้ด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมเองก็เอ็นเอียงไปเหมือนกันว่ามันโหดนะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนื่องจากว่าไอ้ด่านที่ผมทดสอบเนี่ยมันเป็นด่านที่มันเป็น basic คา to basic มากนะผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าคือเอาราพิษมาตบเร็วกว่านี้อีกนะผมบอกก่อนเลยนะจ๊ะก็ ไม่อยากจะแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ปั้นสักทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้โหดมากขนาดนั้นนะฮะ ถ้า rune ไม่ถึงก็กากอยู่ดีนะครับ ผมแนะนำเลยนะฮะ มันไม่สามารถเป็นตัวฟาร์มเร็วได้ในระดับหนึ่งถ้า rune ไม่ถึง แต่ถ้า rune ถึงบอกเลยว่าโคตรโหด ตัวนี้โหดมากนะผม คือฟาดวิ่งไปชน คือวิ่งไปเอามีดชนแล้วก็ตายห่าเฉยตาบก็ให้นะผมไม่แรงสักคือมึงจะแรงไปไหนวะถามจริง ฟับฟับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันบางนะครับผม stat โดยรวมผมค่อนข้างมองว่ามันบางนะ ดูดิตับโดนตบตายห่าโอ้เยโยก็สำหรับใครที่เล่นใหม่ๆก็เอาลาพีชขึ้น 6 ดาวก่อนละกัน ถ้าจะลาพีชขึ้น 6 ดาวเสร็จคุณจะปั้นตัวไหนก็เรื่องของคุณแล้วนะครับผมดูนะครับผม stat ของผมก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดมากนะ ถือว่าพอใช้งานได้นะครับผม ถามว่าปั้นไหมจริงๆก็ไม่ครับผมส่วนตัวผมไม่ปั้นเนื่องจากว่าผมเป็นสาย dungeon อยู่แล้ว หลายคนก็คงทราบกันอยู่แล้วนะว่าผมแม่ง dungeon แบบบ้าดันมากกว่า arena กับ Guild War นะครับผม เฮ้ยอ๋อมันปิดปรับปรุงไอ Arena World นะผมมันน่าจะเอา Arena World เข้ามาใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาลงด่านเล่นๆดูแล้วกันนะครับว่าจะตบตัวไหนดี จะตบใครดีเนาะจะตบใครดี มา เมื่อกี้ไม่เข็ดใช่ไหมเมื่อกี้โดนแอดมืดปาดขี้ไปไม่เข็ดใช่ไหมเราจะมาปาดขี้เขาต่อนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันเก่งในเรื่องของ Arena Guild War ก็ย้ำอีกครั้งนึงมันเก่งด้านนั้นนะผมส่วนในด้านของ dungeon ผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่เอาตรงๆครับผม ตาบก็ให้ 6,000 นะฮะวิ่งเฉยๆก็ 6,000 นะครับผมเอามีดกระซวกหน้าชาวบ้านชาวช่องเขา 6,000 ฮะก็สำหรับใครที่อยากจะปั้นก็ลองปั้นดูนะครับผมแต่ส่วนตัวผมบ่ปั้นนะจ๊ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จากลากันไปด้วยนะครับผม assassin มืดแต่ว่าบอกก่อนนะว่าคอสสวยมากคอสมันสวยมากจริงอันนี้ขอแนะนำเพิ่มเติมคอสแม่งสวยจริงผมลองเห็นคอสแล้วแบบโอ้เย่เย็ดเก้แม่งสวยมากอันที่ใส่ละ นี่ครับผมคอสนางครับผม โอ้แม่สาวน้อยได้ใจพี่ไปเลยครับผมแม่งโคตรเท่
Keep coming back, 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 keep coming back. Of things we know.